สวัสดีครับ ชาวไทยทุกท่าน ผมวันนี้จะขอนำเสนอวิธี ทำน้ำยา ล้างจานใช้เองแบบประหยัดนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะแนะนำอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆใกล้ตัวเรานะครับ ครับ นี่ครับเริ่มแรกก็หนึ่งเราต้องมีพาย คือพายแบบนี้เราซื้อเขาหรือจะทำเองไม่พายทำเหลาให้สะอาดกระดาษทรายขัดให้ได้ก็ได้ครับ นี่ครับคือพายแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือถังสีครับ ถังสีแบบนี้นะครับ ถังสีที่เขาใช้น้ำสีไปหมดแล้วเราก็มาล้าง ทำความสะอาดให้ดีๆ ล้างเสร็จก็ตากแดดถึงให้แห้งเสร็จแล้วก็ค่อยมาใช้ประโยชน์เอามารีไซเคิล เพื่อประหยัดนะครับหรือใครมีถังใหม่ก็มีเงินก็ซื้อถังใหม่ไปเลยครับ ส่วนประกอบในการทำ น้ำยาล้างจานก็ มีอยู่ เบื้องต้นก็คือ หนึ่ง เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น เจ็ดสิบ ก็เป็นวุ้นขาวๆ แบบนี้นะครับ ประมาณหนึ่งกิโลซื้อเข้ามา สอง ก็มี ผงฟอง อันนี้ต้องแช่น้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆ ให้มันเป็นน้ำใสๆก่อนครับ สาม ก็คือ ผงข้น เป็นเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้ครับเหมือนเม็ดพลาสติก แต่เราก็ต้องเอามา แช่น้ำก่อนครับ หรือ เรา อยากประหยัดเราก็ ผงข้นเนี่ยใช้เกลือ แทนได้นะครับ ต่อมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือ กรด มะนาว อันนี้หนึ่งขีดถ้ามีมากปริมาณสองขีดก็ได้ทำให้ ชะล้างกรดไขมันต่างๆนะครับ แล้วต่อมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือ น้ำหอม กลิ่นมะนาวเช่นกันครับสามสิบซีซี นะครับ อันนี้ก็เป็นขวดเปล่าที่ผมทำชุดก่อนนั้นมันเหลืออยู่ขวดสุดท้ายผมก็มาเป็นตัวอย่าง ก็เอาขวด เก่าก็แบบนี้แหละครับมาใส่ไว้ใช้เวลาใช้ได้ใช้ประโยชน์ง่าย หรือว่าอย่างขวดนี้เป็นต้นนะครับเราก็ขวดท้องตลาดที่ใช้หมดแล้ว มาใส่ของเราไว้รีใช้มันจะมีฝาปิดฝา จุกตรงนี้ครับดึงออกไปใช้งานได้ดีแล้วจากนอกจากนั้นก็ส่วนประกอบที่พูดถึงก็คือมีถัง อันนี้ก็ไว้เวลา แช่ ผงฟองสักหนึ่งชั่วโมงให้มันเป็นน้ำมุ่นใสๆก่อน ถึงลองค่อยเอามาเทลงใส่ถังรวมกันทั้งหมด สี่อย่างนะครับ ที่เทรวมกันก็ มีผมพูดไปแล้วก็คือ น้ำผงฟองที่ทำเป็นน้ำใสๆแช่แล้วลงเทลงไป แล้วก็ ผงข้นก็คือเกลือแทนก็เทลงไป แล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบ เราก็เทลงไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำเป็นพิเศษขึ้นมาก็คือ น้ำหมักสับปะรด ซึ่งอันนี้ผมก็ เหลือแค่นี้ครับ น้ำหมักสับปะรดนี่ผมใช้ลิตรหนึ่งครับ เพื่อแทนผงสารกันบูดนะครับมันจะได้ใช้ได้เป็นนานเป็นเดือนเป็นปีเหมือนกันไม่บูด แต่นี้ผม ใส่ลงไปหมดแล้วผมก็ มาทำวิดีโอลัดเพื่อเห็นว่า หลังจากเราทำกดแซมันจะเป็นฟองขึ้นข้างบนอย่างนี้ แต่เราถ้าหากเราทิ้งข้ามคืนไว้หนึ่งคืน มันก็ ฟองมันก็จะยุบไปแล้วก็เราก็มาตวงใส่ภาชนะ เก็บไว้ได้ถ้าเราไม่มีภาชนะเราจะใส่ถังเดิมที่เราคนนี้ไว้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ จะเป็นน้ำ ข้นๆ แต่ตอนนี้ผมใส่เกลือน้อยไปนิดหนึ่งมันก็จะค่อนข้างดูเหลวครับ แต่ถ้าใส่เกลือมากกว่านี้มันก็จะข้นกว่านี้ครับ อย่างนี้แหละครับ ตัวอย่าง ทำครั้งหนึ่งก็ได้สิบสองถึงสิบสี่ลิตร ถ้าครัวเล็กๆก็ใช้ได้เป็นปีครับ คนเล็กแค่ได้เป็นปี วิธีคนก็ผสมทุกอย่าง ลงกันครบสี่อย่างแล้วก็คนคนไปด้านเดียวนี้นะครับ คนไปเรื่อยๆแล้วค่อยเทน้ำใส่ลงไป จนครบสิบเอ็ดลิตรสิบสองลิตรกับน้ำหมักสับปะรด ถ้าใครไม่มีน้ำหมักก็ใส่สารกันบูดลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณขีด ประมาณหนึ่งกรัมนะครับ คนไปเรื่อยๆคนไปทางเดียวจนว่ามันเข้ากันดีก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไปแล้วแต่คน ใครจะชำนาญกว่ากันนะครับ ผงน้ำมันถ้ามันเป็นแล้วก็เป็นอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ มันจะเป็นน้ำเป็นฟองออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนพอฟองยุบเราก็เอาใส่ภาชนะเก็บเราใช้ไว้ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมวิดีโอ ถ้าหากใครอยู่ในเขต อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์หรือ ทั่วประเทศไทยก็ได้ครับถ้าเกิดอยากรู้ อยากทำตามก็ลองโทรมาถามได้ครับ ผมมีเบอร์บอกเป็นที่สาธารณะอยู่ โทรกลางวันนะครับกลางคืนก็ไม่เกินสามสี่ทุ่มนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า แปด สอง สี่ สาม เก้านะครับ หรือใครมีคอมพิวเตอร์ คลิกคอมพิวเตอร์เข้าไป Google ก็พิมพ์ภาษาไทยว่า นาย สมทบ ภาษาไทยนะ จีนทองหลาง แล้วก็ enter ลงไปก็จะมีชื่อผมขึ้นมา ใน Google นั้นก็ จะเห็นมีพวกวิธีการทำน้ำยาล้างจานหนึ่งสองสาม น้ำยาซักผ้าหนึ่งสองสามอะไรโทรคุณมาแล้วก็วิธีน้ำหมักวิธีหมักสมุนไพรแบบโบราณต่างๆมีอยู่บนเน็ตแล้วครับ ลองค้นหาดูได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมวิดีโอนะครับ ผิดตกขออภัยครับไม่ดีไม่ดีดีไม่ดียังไงติชมมาเลยครับผมยินดีรับฟังครับ สวัสดีครับทุกท่านขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ